สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปองปายนะครับผมเนาะก็ตัวนี้ผมก็ได้มาทำการแก้ให้ลูกค้านะครับ เพราะว่า เสียงกลางมันตัดนะครับผมเนาะเสียงกลางมันตัดนะครับ เนื่องจากใน เสียงกลางมันดังเกินไปนะครับ มันดังจนเกิน limit มันนะครับ มันก็เลยทำให้ อาการตัดนะครับผมเนาะอาการตัดนะครับ ตัวนี้เนาะ ผมก็ได้ลดลงนะครับจาก 39 เหลือ 20 ครับผมนะครับ เหลือ 20 ประมาณนี้นะครับผมเนาะ39 เหลือ 20 นะครับ เพราะว่าผมลองดูแล้วว่า 33 ก็ยังมีแบบนานๆตัดนะครับ ประมาณ สัก 5-6 นาทีตัดนะครับ แล้วทีนี้อันนี้ก็ test มาได้ประมาณสัก 20-30 นาทีแล้วนะครับอันนี้ นะครับ อันนี้ test มานานแล้วนะครับ เปิดสุดเลยนะครับอันนี้เสียงกลางแล้วก็ เสียงกลาง volume หลักก็สุดนะครับ เสียงกลางแต่ว่าไอ้เบสนี่ไม่สุดก็ได้นะครับไม่เป็นไร เพราะว่ามันตัดที่เสียงกลางนะครับผมนะครับ ผมก็ได้ทำการแก้ให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงอึ่งอ่างเยอะเลยครับผมเนาะฝนตกใหม่ๆนะครับฝนตกใหม่ๆอึ่งอ่าง เดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวผมออกไปหากบละเอ้ยหาอึ่งอ่างแล้วนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ผมลดลงก็ประมาณ 20% นะครับผมเนาะ อันนี้ผมลดลงประมาณ 20% นะครับ ในเกณฑ์การขยายของมันก็ ผมลดลงนะครับ ลดลงกี่เปอร์เซ็นต์วะ จาก 39 เหลือ 20 24 24 ก็ประมาณ 10 กว่าเนาะ นะครับ ก็โอเคครับผมเนาะ ก็ test ผ่านนะครับตัวนี้เนาะประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ได้ test อะไรมากนะครับ ก็ test ตามจริงผมก็ไม่ได้มา test หรอก นะครับ ก็ ประมาณนี้แหละนะครับ ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับผมเนาะนานๆทีก็มาใช้เล่นๆนะครับ ก็วัดดูว่ามันลดลงเยอะไหมนะครับ ก็ลดลง 10 นะครับ ประมาณ 10 กว่านะครับ ไม่เป็นไรครับประมาณนี้ไม่มีผลนะครับ ก็ให้ลูกค้าไปเปิดแบบสุดๆได้เลยนะครับ อันนี้นะ สุดๆได้เลยนะครับ ไม่มีตัดนะครับผมเนาะแล้วก็เสียงเบสก็เร่งตามพอมือพอมือเนาะมันอาจจะ แอมไม่ถึงหรือว่าลำโพงไม่ถึงนะครับ ก็มีสองอย่างนี้นะครับโอเคครับผมเนาะในเรื่องของเสียงนุ่มเนาะเสียงนุ่มแน่นอนนะพี่นะ นะครับ อันนี้ผมลองแค่ข้างเดียวนะครับถ้าลองสองข้างก็ไป อีกเหมือนเดิมนะครับไม่เป็นไร โอเคครับผมสวัสดีครับผม